ขออนุญาตบอกสูตรนะ สูตรนี้เป็นสูตรของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์คัมภีร์สมุนไพรไทยตำรับหมอพร ขออนุญาต เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ในสูตรภูมิปัญญาที่องค์ท่านได้ อนุรักษ์สืบทอดจนมาถึงปัจจุบันในวันนี้บอกต่อเป็นวิทยาทานธรรมทานให้กับ พี่น้องกัลยาณมิตรญาติธรรม เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามช่องโอมอโรคยา ช่อง TikTok นี้นะจะได้เอาไปใช้ ดูแล นะแก้โรคตาฟางตาฝ้า ตาฝ้าฟางตาพร่ามัว ท่านให้เอาใบมะขามสองกำมือ นำมาตำให้ละเอียดกับน้ำฝนสี่แก้ว ใบมะขาม สองกำมือ นำมาตำให้ละเอียดกับน้ำฝนสี่แก้ว แล้วนำมาใส่ภาชนะเคลือบ ภาชนะเคลือบ ก็น่าจะเป็น แก้วเคลือบอะไรเคลือบเนี่ยแหละ ภาชนะเคลือบแล้วใส่พิมเสนกับเกลือทะเล หรือเกลือแกง ลงผสมเล็กน้อย เล็กน้อย พิมเสนเล็กน้อยนะคำว่าเล็กน้อยเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ อย่าใส่เยอะนะเกลือนี่แสบนะเกลือนี่ทำให้แสบ พิมเสนทำให้เย็น เกลือทำให้แสบ ใส่พิมเสนกับเกลือทะเลหรือเกลือแกงนะ เกลือแกงเกลือทะเลได้ ผสมเล็กน้อยหมักดองไว้สิบวัน หมักดองไว้ประมาณสิบวันแล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง ใช้น้ำยาหยอดตา ประเด็นสำคัญในวันนี้คือว่าน้ำฝนทุกวันนี้มันไม่บริสุทธิ์แล้ว สูตรนี้ยากแล้ว น้ำฝนในเมืองหลวงเนี่ย น้ำฝนในเมืองหลวงเนี่ยยากแล้วนะ เพราะมันเป็น pollution มันมีมลพิษมลภาวะ มันมี พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีไม่ได้นะเสี่ยงมาก สูตรนี้เสี่ยง
อาจารย์ปูแต่ห้ามข้าม
สำหรับคนที่อยู่พี่น้องที่อยู่ในเมืองหลวงนะ แต่ไม่เสี่ยงสำหรับพี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดที่อากาศดีๆนะ ที่อากาศดีๆมีป่าไม้ไม่มีมลพิษ ทีนี้การที่จะเอาน้ำฝน ที่ปลอดภัยนะฮะก็คือว่า ฝนแรกฝนสองฝนสามเนี่ยยังไม่เอา สมมติว่าฝน ยังไม่เอาเพราะว่ามันมันกำลังชำระล้างจากข้างบน เราเอาน้ำฝนสมมติว่าฝนตกวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่เนี่ยเรายังไม่เอาวันที่ห้าให้มันเคลียร์ล้างก่อน เอาน้ำฝนวันที่หกหรือวันที่เจ็ดไปแล้วนะครับเอาน้ำฝนมา อันนี้จะโอเคนะน้ำฝนสี่แก้วนะพี่น้อง สูตรภูมิปัญญา แก้โรคตาเป็นต้อ ท่านให้เอาดอกมะลิหนึ่งกำมือ <coughs> ดอกมะลิหนึ่งกำมือ ดอกมะลิอันนี้ก็มะลิต้องปลูกเองนะไม่ใช่ไปซื้อมะลิในตลาดนะ ไม่เอานะ มะลิในตลาดหรือมะลิตามสี่แยก นะพวงมาลัยที่ขายมะลิไม่เอานะพี่น้องขอเตือนไว้ก่อน ถ้ามะลิที่ไม่ได้ปลูกเองหรือไม่มั่นใจว่า ปลอดสาร นะออร์แกนิกของแท้อย่าทำนะ สูตรนี้อย่าทำ ดอกมะลิหนึ่งกำมือ นำมาตำให้ละเอียด ผสมกับพิมเสนแท้สองเกล็ด พิมเสนสองเกล็ดนะ สองเกล็ดเองเนี่ยเนี่ยคำว่านิดเดียวเนี่ย คำว่านิดเดียวเนี่ยสองเกล็ดนะพิมเสนมันเล็กนะ สองเกล็ด ห่อผ้าขาวบาง คั้นเอาน้ำยาหยอดตาวันละสี่ห้าครั้ง